แม่นวลคนเชียงรายแม่อุ๊ยผา ชอบค้าชอบขายบ่ชอบทำนาทำไรเพราะเปิ่นได้แฟนเป็นคนจีน แม่อุ๊ยผาชอบพูดภาษาต่างดาวแต่หางเสียงก็มีเจ้าเจ้าเป็นหมู่เฮาได้ทุกเวลา ฮักบ้านเกิดเมืองนอนพร่ำสอนเป็นนักเป็นนา กว่าเฮาจะเป็นคนมาต้องหูข้าวความเป็นคน บ่เป็นคนหันแก่ตัว บ่กลัวความทุกข์ความยากรับปากต้องทำให้ได้ บ่ได้บ่ดีไปอวดเวลาชวดก็จะอายเขาเอาใจเปิ้นมาใส่ใจเฮาโลกบ่เหงาเฮามีไมตรี แม่อุ๊ยผา ชอบพูดภาษาต่างดาวแต่หางเสียงก็มีเจ้าเจ้าเป็นคนเฒ่าเขาวัดเขาว่า ตักบาตรทำบุญตึงวันยึดมั่นในศาสนา ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคราไผ่ๆก็ว่าวิภาใจดี แม่อุ๊ยผา ชอบพูดภาษาต่างดาวแต่หางเสียงก็มีเจ้าเจ้าเป็นคนเฒ่าเขาวัดเขาว่า งานวัดบ้านเฮาปีนี้หมอมีแล้วแม่ผา คนเกยหันกันมาหายลับตาบ่ฮู้ไปไหน เปิ้นจากเข้าไปเมื่อแล้วไปอยู่สวรรค์เมืองแก้วไปดีแล้วแม่อุ้ยผา ปล่อยเฮาฮืออาลัยหา น้ำตาไหลมาเป็นสายหวังบุญเกื้อหนุนนำไปเป็นลูกแม่ใหม่ชั่วฟ้าดิน ขอบคุณที่มาชมคอนเสิร์ตนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ แม่อุ้ยผา ชอบพูดภาษาต่างดาวแต่หางเสียงก็มีเจ้าเจ้าเป็นคนเฒ่าเขาวัดเขาว่า งานวัดบ้านเฮาปีนี้บ่มีแล้วแม่ผา คนเคยหันกันมาหายลับตาบ่ฮู้ไปไหน เปิ้นจากเข้าไปเมินแล้วไปอยู่สว รรค์เมืองแก้วไปดีแล้วแม่อุ๊ยผา ปล่อยเฮาอะไรหา น้ำตาไหลมาเป็นสายหวังบุญเกื้อหนุนนำไปเป็นลูกแม่ใหม่ชั่วฟ้าดิน ขอบคุณที่มานะคะเป็นแม่อุ้ยไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะแม่อุ้ยเนี่ยหนักหัวมากเลยค่ะหัวเนี่ยหนักมาอันนี้เนี่ย10 กิโลได้นะคะ อันนี้ไปได้มาจากบนดอย ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคอนเสิร์ตวันนี้นะคะหลินหลิน in Thailand นะคะก็ขอฝากผลงานเพลงด้วยนะคะทาง YouTube ก็พิมพ์คำว่าหลินหลิน in Thailand นะคะแล้วก็วันนี้หลินมีขนมทำอดหลับตานอนเนี่ยทำขนมคุกกี้มาฝากด้วยเดี๋ยวเลิกคอนเสิร์ตแล้วรอรับด้วยนะคะได้ทุกคนแน่นอนค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ